อย่าคิดฮอดจนบ่มีโอกาสได้พ้อเด้อ เพราะถ้าเฮาคิดฮอดคนที่เขาอยู่ในแค่ภาพ นั่นหมายความว่าเขาบ่สามารถคิดฮอดเฮากลับเด้ ความทุกข์ที่สุดก็คือการคิดฮอดอยู่ฝ่ายเดียวนั่นล่ะ อย่างที่เฮามักเว้ามักเขียนว่า คิดฮอดเด้อคนเทิงฟ้า นั่นล่ะ คนเทิงฟ้า เขาบ่ได้มีความรู้สึกแล้ว คนที่เฮาต้องคิดฮอด คือคนที่เพิ่นคิดฮอดเฮาอยู่ตอนนี้ ผมเชื่อว่าคนเฮามีความคิดฮอดอยู่ในหัวใจกันซุคน ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าจนแก่พู้นล่ะครับ ความรู้สึกนี้มันเข้ามาอยู่ในตัวเฮาตอนใดก็บ่ฮู้ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยบ่ฮึ พอจำได้ว่า พอฮู้จักความ ข้อยก็คิดฮอดเป็นแล้ว ความคิดฮอดมันบ่หลายปานใด สมัยเฮายังได้อยู่กับคนที่เฮาฮัก เฮาผูกพัน เฮาได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา แต่พอเฮาเริ่มใหญ่ขึ้น ออกห่างบ้านขึ้นเรื่อยๆ ความคิดฮอดมันก็เริ่มเกาะเฮาหนักขึ้น ตั้งแต่นั้นมา บ่รู้ว่าเป็นคือกันบ่ ความคิดฮอดมันอยู่ซุหม่องซุแก ตอนเฮาอยู่บ้านเห็นอีพ่ออีแม่ออกไปเฮ็ดงานไกลๆ เฮาก็คิดฮอดเพิ่น รอเพิ่นกลับบ้าน ยิ่งช่วงเทศกาลเฮาก็ตั้งหน้าตั้งตาถ่าเพิ่น นับมื้อรอเพิ่น แค่บอกว่าเพิ่นสิมา เฮาก็คิดภาพฮอดมื้อพ้อกันแล้ว ถ้าตอนเป็นเด็กน้อยก็ถ่ารับขนมรับของใหม่ๆ ที่เพิ่นซื้อมาฝาก บ่ซั้นก็อาจได้เงินไว้เป็นรางวัลพู้นเด้ ผมจำได้เบิดเด้ ไผเคยให้เงินผมแหน่
นี่รถเข็น เอารถขึ้นรถ ขึ้นรถ
ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็มีความคิดฮอดลูกหลานบ่ต่างกัน เพิ่นก็ยังคอยนับมื้อนับเว็นอยู่คือกัน เห็นเพิ่นบ่ปากบ่เว้า บ่แม่นเพิ่นบ่รู้สึกเด้ครับ แค่เพิ่นเข้าใจ เพราะเพิ่นก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดให้คนทางบ้านคิดฮอด ความคิดฮอดมันบอกเฮาว่าบ่แม่นเฮาฝ่ายเดียวที่คิดฮอด เพราะความคิดฮอดมันเกิดขึ้นได้กับหลายเหตุการณ์ หลายคนหลายแบบ มันนำเฮาไปซุหม่องซุแก ไปไสก็คิดฮอด อีเกิ้งมันเป็นสัญลักษณ์ของความคิดฮอด คิดถึงไงครับ บ่ว่าเฮาอีไปอยู่มุมใดของโลก อย่างน้อยเฮาก็ได้เห็นอีเกิ้งดวงเดียวกัน การเบิ่งอีเกิ้งเทิงฟ้าบ่ได้เฮ็ดให้ความคิดฮอดลดลง แต่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ ความคิดฮอดอาจหายไปชั่วขณะในมื้อที่เฮาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เฮามีความสุข สุขที่แตกต่างกันออกไป จนหลายคนลืมไปว่ามีคนกำลังคิดฮอดและห่วงเฮา อย่ามีแต่คำว่าคิดฮอดจนปล่อยเวลาล่วงเลยไปครับ บ่ซั้นเฮาจะได้สัมผัสได้แค่รูปภาพเด้ กลับไปให้ความสุขกับคนที่เฮาคิดฮอดนำแน่ อย่าใช้คำว่าคิดฮอดพร่ำเพรื่อ คิดฮอดก็ไปหาเพิ่นแน่ ไปหาเขาแน่ ความรู้สึกมันเติมเต็มได้ บ่แม่นการบอกคิดฮอดดอกครับ มันคือการได้พ้อได้อยู่ร่วมกัน